เชื่องวะ
ลบแล้วลบแล้วเชื่อกูดิ หัวมันลุกไอ้สัส สเลมาสามสเลมาสาม สามวิ่งบาวิ่งบาวิ่งบา หาที่หลบหาที่หลบ
มาไงวะ
โดนหัวอีกแล้วไม่โดนหัวไอ้เชี่ยไม่ เอาไปได้ ว่าอะไรอยู่ เจ็บมัน
คานอยู่คาน อีกตัวนึงคานอยู่ ที่เดียวกันเลยที่เดียวกัน
แค่บันไดขยับแค่บันไดขยับได้เหลี่ยมได้เหลี่ยมได้เหลี่ยม
ออกไม่ได้อ่ะเดี๋ยวร้อน
หน้ากูไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
เป็นลูกบันไดเป็นลูก
ขึ้นเลยไปนะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว
ผมพาเพื่อนมาหา
จังหวัดเราเกือบแทบไม่มีเด็กแว้นเลยอ่ะแบบดีมาก แบบไม่ได้ยินเสียงเลยไม่ก็โดนรถ
เอาอีก
สิบล้อไปแดกหมดแล้ว
ทำดีมาก
โอ้โดน30 นาทีเลย